อืม
เราจะไปใส่บาตรแล้วนะ ก็ก่อนไปใส่บาตรก็จะขอพรแม่ก่อนเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิด แล้วก็ให้ลูกทุกอย่างเลย นะ รู้สึกซาบซึ้งนะ ลูกก็ทำผิดพลาดอะไรก็ขออภัยยายเนาะอะไรที่แบบเคยว่าเคยอะไรยายก็ขอโทษขออภัยแล้วก็ ขอพรจากยายด้วย
เออให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อให้สุขภาพแข็งแรงคิดอีหยังให้ได้แจ้งจังปังส่วนสุแนว ไป
เดี๋ยวจะกราบเท้ายายได้เอา
อ่ากราบโอเคจ้ะ
กราบเท้ายายนะ
ไปมีแต่สุขเจริญรุ่งเรืองปีใหม่มาแล้วสิ่งไหนบ่ดีก็ไปที่เก่าปีใหม่มีแต่แนวดีๆ
โอเค
อ่ะกอดยายทีนึง
โอเคจ้ะ ครูติ๋วกำลังกอดคุณยายนะคะ
ไม่ต้องพากก็ได้ ยายนี่ให้กำเนิดเรานะคลอดเราออกมาด้วยวิธีธรรมชาติ
เออ
แล้วก็เลี้ยงดูเรามาจนอายุ58 ปีแล้วก็ยังทำกับข้าวให้กินอยู่นะ
เออ
เวลาขอเงินนี่ก็ให้ทันทีเลย
ใช่
แบบไม่เอาคืนอ่ะแบบอยากให้มากเลยอ่ะ
เออ
ลูกเดือดร้อนอะไรก็ให้เลยนะยายนะ
โอเค
ยายนี่เป็นแม่ที่ดีนะ
อืม
โอเคจ้าไปเราไปทำบุญกัน
จ้ะ